สวัสดีครับ กับผม นายวันชัยสาสิน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพ บ้านพัฒนาหมู่สิบสอง ตำบลนาโพอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม วันนี้กับผมที่ พาพี่น้อง ไปเบิ่งการ เฮ็ด ศาลหลักบ้านหรือหลักบือบ้านนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นก็สิ ขอนำ เรียนให้แจ้งให้ทราบให้พี่น้องได้ทราบว่าเป็นหยังคือได้เฮ็ด หลักบือบ้าน ศาลหลักบ้านใหม่ ก็เนื่องจากว่า บางเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย พี่น้องอยู่บ้านพัฒนาเนี่ยหนองแหนพัฒนาสี่หมู่บ้านปทุมทองไว้หนองจาน ได้เสียชีวิต ติดต่อกันแปด ศพเก้าศพ ซึ่งมัน มันเกินความคาดหมาย มันเกินไป ที่ผ่านมาเนี่ย สองศพสามศพก็ถือว่าหลายแล้ว วันนี้ทำให้ไทบ้านเสียชีวิตหลาย ทางผู้นำก็เลยมี ความคิดเห็นบอกกับชาวบ้านครับ เว้าก็จ่ม เป็นหยังคือตายหลายแท้ ก็เลยทางผู้นำก็เลยประชุมกันนะครับ ประชุมกันก็เลยลงมติว่า ไปหาพระ ไปดูหมอนำพระพระเกจิ เพิ่นก็เลยแนะนำว่า ให้ ให้บ้านสี่หมู่บ้านเนี่ย แต่งแก้โดยการ แต่งแก้แต่งกันโดยการเฮ็ด ศาลหลักเมืองเฮ็ดหลักหมู่บ้านเฮาเนี่ย เพิ่นสิมาสวดพระเกจิดังสิมาสวดสิมาทำพิธีให้นะครับ ก็เลยได้ เป็นที่มาของการได้เฮ็ด วิธี ได้เฮ็ดศาลหลักบ้านมื้อนี้ ครับผมก็สิ พาไปเบิ่งขั้นตอนนะครับการเฮ็ด นี่นะครับ ขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ เบื้องต้นก็สิ หาตัดไม้คูนมานะครับมาเป็นท่อน มาเป็นท่อน มาเป็นท่อนแล้วก็ ถากแม่นั่นก็ถากนะครับ เลยพวกผู้เฒ่าก็ถากเป็นเหลี่ยมให้ได้เก้าเหลี่ยม นะครับเก้าเหลี่ยม เฮ็ด ถากมาหัวเก้าเหลี่ยม อันนี้คืออันนี้คือตัวอย่างที่ เฮ็ดไปแล้วเบื้องต้นนะครับที่ได้แล้ว นี่คือจุดหนึ่ง เขาสิแต่ละบ้านนี่ต้องเฮ็ด อ้อมบ้านนี่สี่จุดห้าจุดกับจุดกลางนะครับ นี่ครับวิธีการทำ
นี่ก็ห้า
นี่ครับส่วน จะเถียงกันวิธีการเฮ็ดนะครับ
บอนหมายถึงว่าเดี๋ยวโทรมา
ได้สั่งให้พอผู้ใหญ่บ้านบ้านพัฒนาเฮานี่แหละครับ
ไอเอิญดิโอ้ย เติมเลยเติม
เติมเอ้ยเติมมาเนี่ยถาม
ทีมงาน ในสั่งเฮากับ เฮ็ดจากผู้ใหญ่ผู้สวย ผู้เฒ่า
ก็ไหนเลย มาเนี่ยจะได้กินเหล้าเนาะ
อันนี้
เรียนมาปรับ
เดี๋ยวไม่แก้ก็เข้ามาเนาะ
อันนี้เขาเขาเฮ็ดให้หยังครับพ่อผู้ใหญ่
บ่แม่นดอก
เฮ็ดหยังเนี่ย
นี่บ่ครับ
เฮ็ดปลัดขิก
คือ การที่
นี่ผัก
พ่อแม่พี่น้องตั้งแต่สมัยโบราณเนาะเพิ่น
เออ
เอามาวัดมาตะหน่อย
มาเฮ็ดพระธรรมนี่คือการ
เอาอีกติ
มันจะพอละที
หลักมือบ้านเลี้ยงบ้านกันบ้าน
ผู้นี้ต้น
บ้านจากต้นคูน
เอาไปเฮ็ดไว้
นะครับ เป็นต้นคูนที่
นั่นดี
ตัวนี้ก็เฮ็ดปลา
ปลอด
บ่มึงกินมันดี
สิ่งทุกอย่างที่เขาเอา
ตัวนี้มันก็
เอามาเป็น
แก่นขาก็โต
พิธีในที่ทาง ศาสนา
เพราะมันนั่น มาจะเฮ็ดบักสังเลยต้น
ผู้คนเขามากันบ้านกันเมือง อันนี้เขาเอิ้นหลัก
นี่นี่
การบ้าน
ทั้งผู้พ่อผู้แม่เฮามีความเสียแม่นบ่ผู้ใหญ่ที่ว่าต้องใส่ไม้คูณแม่นบ่
แมนครับแมน อันนี้ก็ ถือเป็น ไม้คูณบ้านคูณเมือง
บ่บ่เอาตัวนี้มาปาดเอาไว้ไป เที่ยว
ไปที่เอาไปปลัดตั้งไว้ที่
เออปลัดทิ้งเออ
เฮาเฮาเฮาแต่ละบ้านเฮาสิเฮ็ดจักจุดพ่อผู้ใหญ่เฮาต้อง
บ้านเออ
ว่าที่
เฮาสิเฮ็ดไอ้จุดหนึง
กันบ้านกับกันซี
สี่ด้านสี่สี่ด้านสี่แก่ติ
สี่ทิศ
มันมีวางจับมึงว่า
ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เจ้าไปตัดเหนียวตัวนี้ตัดนี่ตัวนี้
เป็นทิศทิศแล้วก็วันนี้เขาก็จะมีหลัก
ก็หาแต่ตัดเอา
กลางบ้าน
มาลวดนั่นน่ะ
เป็นหลักใหญ่หลักเด่น
บ่เวลาเขา
เขาสักการะบูชาอยู่
มันบ่มีวางกำเข้าใจบ่
นั่นล่ะ
ในบ้านในเมืองของเขา
แต่ละหลักนี่ต้องใส่เสาหาต้น
ครับ
ตัด
เสา
เจ้าไฟเบิด
ก็เป็นเสาแม่นี่
ตัวนี้ออกแล้วตัดเกี่ยวตัวนี้ออก
เสาใหญ่เสา
บ่อย่าไปเห็นกัน
มันเห็นหยัง ภาพเลย
ดำเสาบริวารนี่ก็เป็นเสาน้อยอีกสี่ต้น
ไปเฮ็ดรถที่น้อยไปเฮ็ดรถมึงจะไปมาเว้าตาหมูนี่อยู่
ไปมาท้าไปคุย
ส่วนส่วนหัวมันเนี่ยเฮ็ดเป็นเป็นดอกบัวแม่นบ่พ่อผู้ใหญ่เฮ็ดเป็นรูปดอกบัวบ่หัวเนี่ย
เขาถือเป็นดอกบัว
ลูกพี่
ไปเบิ่ง
เอาลงมานี่
ไปท้าย
มาดีครับ
ถามความเข้าใจแล้ว
ลูกพี่ลูกพี่เห็นหยัง
ตัวนี้
ใช่เรียบร้อยอ่ะ
เป็นดอกบัว รับเฮ็ดก็เฮ็ดคือแบบเก้าเหลี่ยม เก้าดี
อืมครับ
เก้าดีๆผู้คนเฮ็ดมาก่อน
มันได้จับ
ครับ
เขาก็ต้องเฮ็ด
จะไปตัดทิม
เงาไปมันไม่จับ
พี่น้องมาซอยงานนะครับ เตรียมงาน
เอาตัวน้ำไปยังจ้อยเนี่ย
ผู้เฒ่า
ออกไปแล้ว
พอพญายทุยก็มา
นี่ทุบก่อนน้ำปนกันนั่นแล้วก็แต้ม นั่นน่ะ นี่นะเอาน็อตตัวนี้นะ พอทุบออกไปแล้วจังเอาตัวนี้หมุนเข้าแล้วนี่นะ
ดำกับแดงดำกับแดง
บ่แล้วง่ายเด้อเพิ่นสิไปออกอันนี้เอาแหวนมันนั่น
แม่มันโลนหมดแล้วมันเน่าหมดแล้ว
นี่ก็ เป็นการเตรียม
หมากมัน
เพิ่นว่าเตรียมหยังครับเนี่ย
เก็บหมาก
ไม่ใช่เดียน
เตรียมเครื่องบริวารเพิ่นนั่นล่ะ
เตรียมเครื่อง
บริวารแต่งแก้แต่งบูชา
ไว้ไว้สำหรับไอ้บูชาศาลหลักบ้านหลักเมืองเขาเนาะ
แม่น
เครื่องที่ว่าเขาจะไปใส่ที่ว่าเก้าสามเก้าอย่าง
ครับอันนี้คือตอนนี้เฮ็ดหยังนะครับคำหมากเนาะ
ครับอันนี้
ทำไม
ยาพันยา
อ๋อพันยา
มาละมากยาแล้วก็ไปเบิ่งได้ผู้แขน
มีแม่ยายเดียนแม่ยายสีเขาครับแม่ยายล้น
เด็กมานะพา
แล้วก็ แม่ใหญ่อสม ยายเกียรติเขาเนี่ยครับมามาซอย แม่ใหญ่แม่สำอางก็มาได้เนี่ยครับแม่สำอางก็มามามาซอยกัน
นั่งให้ดีนะแม่เขาถ่ายรูปมาสั้นอันตราย
ครับ
นอนจ้อย
ได้ยินได้ยิน
ไอดิม
ได้ยินหลวงพ่อเพิ่นว่าเฮาต้องเตรียมหลายอย่างอยังเป็นบ่ครับคำหมากคำโพอย่างละอย่างละร้อยแปดแปดคำเนาะครับ แล้วก็มีผลไม้
แม่มันแห้ง
โอ้
แขน
ไม้ผูกแขน ไม้ผูกแขน นะครับ เดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ่งอันตอนเฮ็ด ได้นะครับ ได้ผูกแขนได้สามสี นะครับ
ไปอันคัดสุภาพ
นะครับขามฟังมาทางนี้เป็นการเฮ็ด เพิ่นว่าหยัง
ได้ผูกแขน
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 สามสีที่ไม่ไม่ได้เติมสองสี
สองสอง
ดำแดงดำแดงอันนี้คือแม่ใหญ่
สองสี
แม่ใหญ่บัววังรักษาบุญเนาะครับหรือแม่ใหญ่เติมเฮานี่ล่ะ ทางนี้ครับ
ยายบุญ
ยายบุภา
เนี่ยไหนบ่
ทางนี้ครับแม่ใหญ่เจตามครับที่มา มาซอยพวกนี้ถือว่าเป็นจิตจิตอาสาของหมู่บ้านเฮาครับ ซอยกัน ซอยกันทำบุญเตรียมพิธีเตรียมพร้อม นี่เลี้ยงมีงานหยังขาดบ่ได้แม่ใหญ่เติมนี่ละ โอเคครับ ครับพอ พ่อสุภาพจันทร์ศรีเฮาก็เดินทางมาถึงแล้ว
เอาเราบ่ทันมาไง
ปาดชาวบ้านเฮา
บ่ทันเห็นเราอ่ะ
ไปไปซ้ายเราไปนอนอยู่นะผม
อูด
เข้านะ
ปราชญ์ชาวบ้าน
ตัวนี้บ่ได้เหยียดดอกเพราะตัวนี้ตัดลงนี่ตัวนี้
นี่ก็ดีดี
ทางนี้ก็
สามตัวนี้จงไว้
ทางนี้ก็พ่อใหญ่
ตัวพี่เลยจงไว้
พ่อใหญ่ตุ้ยครับเบิ่งกล้องนะครับพ่อใหญ่ปราชญ์ชาวบ้านเฮาพ่อใหญ่พ่อตุ้ยหาสมบัติ
นั่นแหละตัวนั่นแหละถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แม่ละแม่ละตัวนี้จงไว้
เออ
ทางนี้ก็พ่อใหญ่ผู้สวยคำ เถียงกันอยู่หมดมือครับพ่อใหญ่ตุ้ยมัน ครับอ่าครับคุณพ่อเชิญนั่งพ่อสุภาพจันทรีก็เดินทางมาถึงแล้ว
นั่นนี่มันกูว่าเราบ่มาเอ้าเฮ้ยเอาสีนี่สีที่หัวครับแต่ว่า
ทางนี้ครับนำพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเฮ็ดไอเฮ็ดหัวหลักหลักมือบ้านเนาะพ่อใหญ่เฮ็ดเป็นรูปดอกบัวกันบ่ครับ
ไปกับเบียร์ก่อน
เออผู้เฮ็ดอยู่นี่ก็คือพ่อผู้ใหญ่บ้านเฮาครับ ไออาสาสมัครปศุสัตว์เฮาครับพ่อใหญ่ประยุทธ์แทนกลาง
ถ้าว่าซื้อที่จะตายได้โอ้
อันนี้ก็คุณพ่อจอยใจชาดงก็มา
นึกว่าไปอุ่นข้าวผู้ใหญ่ก็เจ้าว่าได้เบิดอยู่ไปเจ้าว่าแล้วกันว่าโดนรถเขาแล้วว่าหัวกันเลยไปวนพระอ่อน
งามแล้วงามดี
ใช่ล่ะ
อันละมันเก้าอันเนี่ยอันละเก้าฟองเนี่ยมันทั้งหมดจังไหม
สิบสิบสองครับ
ไปธรรมชาติทีละ
ครับธรรมชาติครับเนี่ยคือ
บ่ต้องตั้งตาตั้งคิด
พ่อแม่พี่น้อง
จังเป็นเฮ็ด
จิตอาสาบ้านพัฒนาครับมาซอยกัน เตรียมเรียกว่าเตรียมเครื่องเนาะเครื่องบูชาสักการะเนาะนะครับมาแล้วก็มาไม่กับนี่ปลาแหลมปลาแหลมก็มาป้าแดงป้าแดงแม่ยายนางเขาก็มาครับเพิ่นแม่ยายสีแม่ยายสีแม่ยายเดียนแม่ยายล้นก็มาตั้งแต่เช้านี่ละผู้มาใหม่มันเมียอบตของเราอยากอหย่างบ่มารุ่นหมู่แม่หมาน เออจะอยากอหย่างมาซาเขาหมู่ติ
จ้าดีก็บ่มาดอก
ครับมาทางนี้เป็นพอผู้สวยเฮาตัวเนี่ยเฮ็ดหยังนะครับพอผู้สวย
โอ้กำลังตัดไม้เฮ็ดกัน
ที่
หลักบ้านเขานี่ล่ะ
รายงานโตด้วยนี่เขาว่าเราเรียกครับนี่แหละคือทีมงานผู้เข้มแข็งเฮาผู้สวยพยาบาลผู้สวยสมคิด
ห้าสิบหกสิบ
มาทางนี้ก็ขาดบ่ได้พอใหญ่จุนเฮาในจิตอาสาเนี่ย มีงานหยังก็ขาดบ่ได้ผู้เนี่ย พ่อจุนครับ
ครับ
รายงานตัวด้วยเนี่ย
โอ้
<laughs>
มาแล้วครับ
พ่อใหญ่จุน
มีงานอะไรก็ มาซอยสุแนวละแนวบ้านแนวเมืองเพิ่นต้องการ
อืม
ส่วนรวมบ่ให้ขาดดอกกะละเบ้ย หรือว่าซอยบ้านซอยเมืองผู้ใดบ่มากะ ทางเพิ่นบ่ได้เอิ้นบ่บังคับ
ทางนี้ก็จิตอาสาตาสี
มามา
โอ้ เลยมานายสร้างทั้งหลายตัวเนี่ย นายสร้างทองแดงกับมาตัวเดียว
โอ้เจอมือใหม่ใส่คือ ลอยออกไปหาหัวแล้ว
พญาทุยกับพญาสายเขาก็หยาดเยกันให้หยังบ่เนี่ย <laughs> มายอมกันอยู่เนี่ย
จับกูให้กูเฮ้ยนั่นกันเฮ้ยกูกัน
โอ้ ทางนี้ครับพอใหญ่ วาสนาพวกคนสีเขาครับ
เขียนหยังผู้คนบ่
พยาบาลรายงานตัวในพยาบาลอ่ะ
เออเอา อัน จ้างเขากอง
ครับนี่แต่พี่น้องคิดจิตอาสาเขา ซอยบ้านพัฒนาดีหมองนี้แหละครับ ดีหมองมีการมีงานนี่ซอยกันดีสมเป็นบ้านพัฒนาอยู่ จิตอาสาหลาย
ไอ้ที่สำคัญเขาไปน้ำนั่นน่ะมันก็สิแม่นอีหลีเขาติด
โอ้ยตัวแทนพยาบาลนะที่ให้หอดที่ทำการถูกเด่น
ไปต้นดอกไม้ความเอารถออก
ครับ นี่แหละครับวันนี้ก็ ผมลงกันที่บ้านพยาบาลนะครับทั้งเตรียมงานเตรียมอย่างกันอยู่ ที่ทำการพยาบาล
พออยู่หรอกเหลืออยู่สามสิบแปดคำนึง
ฝามันมีอันนั้นหรอเจ้าบัดบัดทุกงานเจ้าอ่ะคิดบ่ได้เลย
น้องมึงบ่ดังเนี่ย
แม่น
เจ้ามาแล้ว ยาเจ้า
อะไรแก้วแก้วเอาเอาเอา เจ็ดไปถึงมา เฮ้ยมันหลายคนเอาตัวไหนก็มันหลายคน
ไม่ได้ตุนเด้ ไม่ได้เติมเมียบ้านมา แล้วคุณนอนไปหา
เอาเอา มูมักเรามักยากิน
ไปสังวานได้หยังกินเนาะ
ว่าเด้อ
ว่าติ
ต้ม
ครับ หลังจากที่
ต้มก็กินละ
หลังจากที่พี่น้องมาซอยกัน ลงแห้ง รวมแรงรวมใจกันก็ พักกินข้าวเที่ยงครับ พอผู้ใหญ่บ้านได้หยังสู้ลูกบ้านกินครับมื้อนี้
ลาบกิน ลาบ
มึงจะยินกูหลาย
คอยดีกินคอยน้อยเนี่ย
โอ้ครับครับของดีของดีบ้านเฮา
นี่ละของดีสาม
กินแล้วไปเอาปลาไหลมันตกจังน้อยๆ หวานกว่า แล้วหวาน
นี่ก็ว่า
กินเหล้าไม่ได้หมด
ครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ดำก็ได้เราแซ่แอลกอฮอล์มาสู้พี่น้องกินแม่นบ่เนี่ยมื้อนี้ โอ้
เอาไป
ไปเนี่ย เกียตาม
ตุ้ม
ก็เพื่อจะไปขัง
ต้นขามมันน่ะ เอาไว้ เห็นว่าหนองมันเลี้ยงต้นขาม
ไม่ใช่สีไม่ใช่เหล็กแดงกินข้าวแซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่
โอ้
ต้มน้ำแซ่บ
โอ้ ดีดีดี ครับ สมสมเป็นบ้านพัฒนาให้ดีพี่น้องบ้านพัฒนาเนี่ย ความเพียงแห้งหนากันดีครับพี่น้องบ้านพัฒนาเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
นั่น
ตำบักหุ่งใส่อีปูดอก
แซ่บบ่แม่ยายเติม
เอา ลูกไปยังอีก
นี่เติมได้หยังกินครับมาเนี่ย โอ้ตำหงใส่ปูดอง
เนี่ยหอดแก้มสอง
เป็นไหนเนาะพี่น้องทางเนี่ยได้หยังกินครับเนี่ย
ตำบักหุ่งต้ม
แม่ยายอสมสุภาพรได้หยังกินครับนั่นแหละ โอ้ใส่ปูดอง
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาไปเตรียมไว้ไหนโอ้ยมันไปไปเราเอามาได้นี่วะ
บ่ไปหยังดอก
กำลังสิยกไหม
โอ้ยบ่ไปหยังครับบ่ไปหยังครับ อันนี้งานลาดครับบ่แม่นงานหลวง งานรวมแรงรวมใจของพี่น้องบ้านพัฒนาเฮา
เนาะอ่ะ
กำลังย้ายวางเดี๋ยว เออ ขณะนี้เพิ่น กำลังสิลงสี พี่น้องกำลังมาหลายมา ตัวกันมา
ไปแล้วแล้ว
เออใกล้สิแล้วแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ
ลูกเสือสองคนเนี่ย
เพื่อเอามาถูแปลงนี่
แปลงดีกว่าไป
แปลงเขาติเก็บได้พร้อม
เออ
วางไหนวะ
แปลงเก็บได้พร้อม
โอ้ยังอยู่วางเลย
โอเคแล้วตั้งแต่
เอา
เอาไงนะเอาไงก็
นี่แหละครับ
เอา
เอาก็
ต้นนี้แล้วเนี่ย
กำลัง
ต้นนี้เอาเนี่ย
ตะปอนกำลังสิเฮ็ดบัวเฮ็ดนั่นเอาบ่พ่อใหญ่วางได้ครับใกล้แล้วไป
เขาไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวอีกบ่จักกี้นี่ก็
ครับ
อันแล้วก็สิทาสีแล้วก็คือเสียกันแล้วของเขา
ไปเรื่อยๆวางไหน
เดี๋ยวก็เฮ็ด
เตาพอนั่น
อันนี้อันนี้เขาเอาบ่อนคน
ที่แจ๊ก
มือชาวบ้าน
ไปมัน
จักหัวบัวเป็นจังไดครับเฮ็ดยากบ่ครับ
นั่นมีจิก
เต้เฮ็ดยากบ่เจ๊จักเออเฮ็ดหัวบัวเฮ็ดนั่นน่ะ
เฮ็ดยาก
เต้
เออเจ้าผู้เฮ็ดเป็นเฮ็ดง่าย
ยากเฮ็ดง่ายกันพร้อมใจกันเฮ็ด
ง่ายกันพร้อมใจ
เฮ็ดเอา
เต้
จะมีกำลังใจพร้อม
ยากคือเราถากไม่คุณ
เออดีเนาะครับเนาะก็มันสู่สามัคคีกันบ่ได้แม่นบ่ครับ
สามัคคีบ่ได้
แนวใด
ร่วมรวมใจบ่ได้
หลักหนีวะ
ไปงานฮะ
แม่ง
โอ้แล้วไปวางเด้อไปวางเลยเต้วางได้เนาะครับเนาะเฮ็ดกีบมากีบผู้ไกลแล้วไปเนาะเต้
ตำเมียงอยู่ว่าได้แล้วแล้วบางส่วนไปตำเมียงอยู่
เฮ็ดยากบ่เนาะครับ
ไม่ยากเลยมันจะไปยากได้ยัง ถ้าปั้นช้างปั้นบัวหรือได้เรียนตัว
เต้
บ่ยากหรอก
พร้อมใจกันครับผม
อย่าเล่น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 ลูก
ครับ เต้เอามาเอาตัวบัดเอาต่อ
อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตา ที่ใกล้ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เหลือแต่ลงทาสีลงสแลกอีกจักหน่อยก็ถือว่าเป็นใส่ได้นะครับ ครับ อันนี้ผ่านผ่านไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือเหลือทาสีสแลกเนาะบัดนี้ทาสีสแลกครับ
สับลงไปเลย
สีก็ได้เลยเนี่ย
สองหลักแล้วเหลืออีก สองหลัก
นี่เหรอสอง
สามหลัก เอา นี่ก็ได้สอง นี่ได้หลักหนึ่งแล้ว นั่นหลักหนึ่งแล้ว เอาเห็ดตีเด้หาได้อันหลักนั่น
เฮ็ดซีเด้
เอามาเอาเลียกับนั่นมาใส่
โอ้ยเนี่ยน่ะถากเอาเลยบอกกันเลยได้ไว้ทางพี่เฮ็ดซี
อันละมันไง
นะครับ หลังจากที่ พ่อแม่พี่น้องมื้อเช้ามาซอยกันเฮ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ งานเฮาก็ผ่านมาถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่สิใช้งานแล้วครับ อ่าเมื่อวันที่ วันอังคารที่สองติผู้ใหญ่ งานที่สองครับ พระอาเจจิอาจารย์เพิ่นก็สิมาทำพิธี ตั้งพิธีสวดหลักมือบ้าน พร้อม บ้านละ รอบหมู่บ้านสี่จุดนะครับ ครับถือว่าโอโอเคแล้ว ครับเรียบร้อย ทาสีทาอหย่างไปเรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าวันที่สอง พระเกจิอาจารย์มาทำพิธี กสิไทย ลงคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชม อีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ